จะเป็นการเล่นเวทีนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเล่น 10 สถานีนะ10 สถานีนะครับนะก่อนที่จะมา 10 สถานีนะครับ มันมีเกณฑ์ของมันอยู่ว่า
สองข้างตึง ครับ
One, two, three, four, five,
four,
five, six, seven, eight, and
เอาต่อไปเท้าเช็ด
four, five, six, seven, eight, and
เอาต่อไปนำเท้าซ้ายมาไขว้
four, five, six, seven, eight, and
ต่อไปเดี๋ยวจะ 3 4 5 6 7 8 and 4 ต่อไปนั่งมือ ต่อไปนำ ส้นเท้ามาชิดกันตั้งปลายเท้าขึ้น จับที่ปลายเท้าดึงก็หาตัวก้มลงไปให้สุดให้รู้สึกว่าตึง ขาทั้งสองมือซ้ายเราประคองอยู่ด้านข้างหลัง หันหน้าไปทางด้านหลัง นับ
One, two,
and four ต่อไปนะ ตั้งขัดไว้ ขยับนะก้นเราไปทางด้านหน้าทั้งคืน วิ่งเร็วๆเลย วิ่งเหมือนปล่อยม้าไม่ใช่วิ่งเหมือนวัว
One, two, and ฮัก One, two, three, 4. One, two, three, 5. One, two, three, 6, two, three, 8. One, two, and 4. Three, 4. One, two, three, 5. One, two, three, 6. One, two, one, two, three. One, two, three. One, two, three.
Down up down up down up
Three, one, two, three. One, two, three. One, two,
one, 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 two, three, one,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  two, three.
โอ้ อัพ มันเสียงอะไรวะเนี่ย
อย่างนี้มันเร็วกว่าพี่
พอแล้วได้ประมาณ4 ทีละ
ไม่ไหวแล้วจะหลับเร็วอ่ะแล้วแต่เรื่องเลย แค่นี้เหนื่อยแล้ว เอาไปหมด
4 8 9 10 1 2 3ถ้าวางก็เลิกนับเลยนะ3 4วางเลิกนับ4ไปลุกลุกลุก 6 7 8 9 10 1 4 5 6 2 3
ทางผ่านครับนี่ครับ
4
โดนหัวมึง
ห้ามวาง โอ้ ไปห้ามวางดิ
จบ ยัง โอเค นั่นแหละ